ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ อาจารย์ไข่เม็ดเดียวเนาะค่ะจะให้แนวทางเด็ดๆดีๆตัวใดเนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการเนาะค่ะพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
บัดนี้พระอาจารย์
ว่า
ในเรื่องผับปอบกับป้าเฮานี่เป็นจังไดครับ ที่จะไปลาวนี่ได้มื้อได้เว้นแล้วไปเนาะ
เอาก็เพิ่นกำลังถามกันอยู่เพิ่นอยู่นำกันอยู่พระมหากลางป่าอยู่กับเจ้าอาวาสวัดทางลาวนั่นล่ะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเพิ่นข้ามมาฝั่งไทยแล้วเนาะครับ มาคุยกันเรื่องนี้ล่ะ
มานี่เพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นกำลังคุยกันเดี๋ยวเพิ่นจะแจ้งมาอีกประมาณนั้นบ่น่าเกินมื้ออื่นมื้ออื่นน่าจะฮู้
ครับ
น่าจะฮู้ว่ามื้อใดมื้อกำหนดนะ
อืม
มื้อสิไปนะ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยแล้วล่ะ ผู้เจ้าอาวาส
เจ้าเพิ่นพูดอยู่ตั้งกันตั้งโคราชพุ่นละเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเพิ่นไปโคราช
เพิ่นไปนานแล้วเพิ่นได้แวะมาโคราชสิไปตั้งคุณน่ะตั้งแต่มหาสารคามมันยังมีแหละ
ครับ
เพิ่นก็เลยโทรไปหาเพิ่นเลยเพิ่นกำลังเพิ่นก็เลยถามกันว่าสิเมื่อใดกันแน่จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่า FC ก็อยากฮู้จังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยโทรก็เลยบอกว่าได้มื้อแล้วก็เลยโทรให้แจ้งบอกแน่จะได้บอก FC ถูกนะ
ครับ
บ่น่าจะเกิดมื้อนี้กับมื้ออื่น
ครับ
น่าจะฮู้ว่ามื้อใด
แต่ว่าครับผมอันมัดนี่มีคุณแม่ FC อยู่มหาสารคาม แต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่เขตติดต่อกับบ้านไผ่ว่าซั่นแต่ว่าขึ้นจังหวัดมหาสารคามเพิ่นว่าพ่อจะมาเอาสาดเสื้อหมอนได้บ่หลายหลายว่าซั่นเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำ
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่เพิ่นบอกให้อาจารย์เบาเองบ่
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้พระอาจารย์ไปหรอกครับเพิ่นโทรมาปรึกษาว่าสิเฮ็ดจังไดจังค่อยสิได้มาร่วมบุญนำว่าซั่นเพิ่นก็ถามคนมีโชคแล้วว่าได้ถ่ายคลิปได้ผ่านมาทางนี้บ่ว่าซั่นอู้ยก็ไกลพุ่นเนาะขอนไอ้ทางบ้านไผ่ก็ได้ ผมก็เลยว่าช่วงก็ปกติก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางพุ่นเนาะก็เลยว่ามาปรึกษากับพระอาจารย์ก่อนนี่ล่ะสิจังไดหรือว่าเฮาจะเหมารถไปเอา
แล้วสิเมาอย่างเนาะแล้วคนมีโชคก็มีอยู่มันจะเมาอยู่วันนี้
<laughs>
ท่านเมาก็แล้วมันเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญเนาะมันก็ไปก็มีโชคโอ้ไปเฮ็ดบุญก็น่าตัว
เอาจังซั่นบ่ครับ
เออก็จังซั่นแหละเนาะของพูดเตือนน้ำมันกับพระอาจารย์พี่เนาะ
ผมก็ว่าจังซี่เด้ครับเมารถให้อาจารย์ไป <laughs> คนไม่โชคไปทางอื่น
บ่ได้ล่ะเขาให้คนมีโชคผ่านคนมีโชคเนาะ
จังไดต้องไปนำแม่นบ่ครับ
เขาก็ต้อง ก็ต้องไปนั่งกันไปก็ต้องไปแต่ว่าขั้นไปเอาน้ำเพิ่นเนี่ยคนมีโชคก็ต้องไปมันบ่ล่ะ
ครับ
จังสั้นตัวคนจะผ่านคนมีโชคเนาะ
ครับผมก็เว้าไปจังซั่นล่ะครับพระอาจารย์ที่จริงผมก็ คือสิบ่ไอ้นี่พระอาจารย์ดอก
มันก็บ่ไกลซ้ำชัยภูมิที่กันคันว่ารัฐบ้านไผ่นี่มันบ่
จากขอนแก่นไปบ้านไผ่มันประมาณ45กิโลจากบ้านไผ่ จากบ้านไผ่ไปหาบ้านเพิ่นหันน่าจะประมาณ3 ถึง 40โลว่าซั่น
มันก็นั่นมันก็บ่ไกลเลย
จากเขตอำเภอบ้านไผ่ไปจังไดก็บ่แน่ใจครับบ่ไกลปานใดหรอกครับก็สิซ้ำๆกับที่ไปชัยภูมิมื้อนั้นล่ะคิดว่าครับ
นั่น ก็เมื่อได้ว่างก็ไป
ครับ
จักมื้อ ไป น้ำเพิ่นก็เพิ่นจะเฮ็ดเขาก็ต้อง ตอบสนองเพิ่นตัวเนาะเพิ่นจะเฮ็ดบุญเนาะ
ครับผม
อยู่ไกลมันก็ได้ไปก็จะได้ไปเอาตัว ของเพิ่นจะเฮ็ดบุญร่วมทำบุญนำเฮาเนาะ
แต่จริงๆเพิ่นอยากไปลาวนำ
เพิ่นคือบ่ไปกันนะคือบ่ชวนเพิ่นกัน
บ่มีผู้ขับรถว่าซั่นรถมีอยู่3คันแต่ว่าบ่มีผู้ขับว่า
เอามันอยู่ครับก็บอกเพิ่นมาพี่ตัวมันก็มาไปพร้อมกันตัว
ครับ
นั่นบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยวจังไดกะ
เพิ่นอยากไปนำซั่นบ่
เดี๋ยวได้มื้อได้เว้นแล้วก็จังค่อยว่ากันเนาะถ้าว่าเขาจะไป หาเพิ่น
นั่นล่ะ
นะครับสาดเสื้อหมอน
ไอ้ มันฮู้จักมันว่ามื้อใดกันแน่
ครับ
แล้วจังกันนั่น จังแปลน้ำเพิ่นก็ได้กันเพิ่นสิไปนำก็จังมานำจังซี่
ครับ ครับ
ถือว่าเพิ่นโอ้ไปวันที่10หาได้จังซี่เป็นหมดเนาะ
ครับ
วันที่4เฮาก็ไปโลดเอาเพิ่นมานำก็ได้คันเพิ่นอยากไปนำเฮาอีนะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็ไปส่งเพิ่น
ครับ
หน้าที่คนมีโชคคือเก่า รับบ่โลด สั่นตัว
เอาวันนี้กะในส่วนของอื่นๆกะมี FC หลายท่านอยู่ดอกครับเพิ่นกะ ร่วมบุญมากนะครับผมกะ รวบรวมไว้อยู่นะครับกะมือใดเข้าตั้ง
เออ
ผมตั้งกล่องเตรียมโทรสิไปกะจังค่อยอันนี้
อันนั้นก็จังซั่นตัว
นะครับ ตามที่อาจารย์บอกแล้ว ครับ
เพราะว่าเงินทำบุญไปเฮ็ดประปานี่ผ่านคนมีโชคอย่างเดียวโลด
<laughs> เอาโอเคครับผมว่าอาจารย์เดี๋ยววันนี้ กะรอแค่กำหนดวัน
เออ
นะครับจังค่อยจะ อย่างอื่นต่อได้ บานี่มา เข้าเรื่องตัวเลขนี่ครับบานี่
059
อาจารย์กับ00 99ซะครับอาจารย์
ก็จังซั่นตัวเนาะ เอาเขาเล่นตัวเลขเนาะก็สิว่าอะไรกัน
00ถึง99ติ
ผมมาตามมาเลยเขาเล่นตัวเลขเขาเล่นตัวเลขนั่นตัวเนาะ
ครับ ผ่านวันพระใหญ่ วันวิสาขบูชาเมื่อนั้นผมก็มา จุดธูปจุดเทียนอยู่ที่เพิ่นมาตบประท้ายไว้
นี่เลย
เมื่อก่อนเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี่ผ่านมา2 คืนแล้วที่ครับอาจารย์เป็นยังไงแน่เนาะมีความเคลื่อนไหว
โอ้นอนแซ่บนอนหลับดี
ฝนก็ตกติ
ฝนก็ตก
ฝนตกลิ้น
โอ้นอน
รับดีบันยัง
มันก็ว่าสิหลับแล้วมีคนมากวนอีกนี่
บ่ได้เปิดฮอดแอร์เนาะ
แน่
บ่ เอ้ามีว่างเลย
มีความเคลื่อนไหวแน่บ่ครับหนังยังแน่บ่
โอ้ก็ย่างซุมื้ออยู่ที่เฮาก็ได้
<laughs> อาจารย์ผมกราบลาครับผม <laughs> ผมกลับก็ได้ครับบัดนี้
เอาจักถามยังมีความเคลื่อนไหวบ่ครับมีเคลื่อนไหวตลอดตัวพระอาจารย์เนาะ อันถามว่าพระอาจารย์มีความเคลื่อนไหวบ่ความฝันก็ว่างก็เลยเขาก็ติดตอบเกี่ยวมีความเคลื่อนไหวบ่เขาก็เคลื่อนไหวตลอดเนาะที่จังได๋ซั่นน่ะ
จากที่คนมีโชคเขามาวัดซุมื้อวันนี้ก็สิเขามาอาทิตย์ละเทื่อเลยครับบัดนี้
ช่วงนี้ก็ยังดีต้องมาจะเทียบว่า
คันบ่เข้ามาก็โทรหาดิ
ฝนตกมันบรรยากาศดีนะ
อันนี้จะได้โทษนำของคนมีโชคหรือเปล่า
รอแล้ว มันเลยที่ขอโทษมาบอกว่าโทษนำดิ
นี่ก็ต้องวดนะครับปูเอากุ้งเน่ามาให้ กะลงไป2คลิปแล้วล่ะ
อ๋อ
คลิปของตอนแรกที่ต้องวดที่ว่าปูใหญ่เพิ่นมา ปูผู้ใหญ่เพิ่นมาเอากุ้งเน่ามาให้ นะครับกับคนไม่โชคก็ตีเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
91นะครับตีเป็น91บัดนี้กะ หลังจากนั้นครับขึ้นต่อมาปูตาบะขาวกับมาเลย แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นดอก กลับมาเขียนใส่กระจกประตูกุฏิไว้คือเก่า137นะครับนี่คือก่อนหน้านั้น2คลิปแรกได้ลงไปแล้ว นะครับบัดนี้หลังจากนั้นผ่านไป2คืน
ครับเราขึ้นแล้วก็อีกอย่างนะ
ผ่านไป2คืนนะครับ อันมันนี่เป็นหน้าที่ของอาจารย์นี่ครับบ้านนี้ที่เราสู้ฟัง
ผ่านไป2คืนเมื่อคืน
ครับ
ก็จะมายืนอยู่หน้าประตูโคกโบสถ์ มายืน
ปู
มาอยู่หน้าประตูโบสถ์
ครับผม
มันสิเว้าแห้งเลยเว้าแห้งก็รอดเสียแต่ถ้าเกิดสิว่าห้องเอาตัว มายืนแล้วก็ มายืนมันก็ไม่เดินเขาก็เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าดิ
ครับ
บ่เว้ามันก็ จากก็เลยย่างที่ย่างกายไปเดี๋ยวมันก็ รออีก เดี๋ยวกูใส่อีกตัวนึง อีกตัวเดียวเลยมึงได้สองแล้วมันบอก
ล่อก่อนล่ออีกสิให้อีกตัวนึง ได้สองแล้วแม่นบ่ สิให้อีกตัวนึงอยู่แต่ว่าหังล่อก่อนสองตัวที่ปูหมายถึงนี่ก็คือนี่แหละ19แสดงว่าที่ตีนี่น่า จะตีตรงแล้วล่ะพอปูบ่ได้แยกมันบ่ครับ
ก็คนบอกรอบก่อน
อ๋อ ล่อนี่หมายถึงว่าล่อมือรุ่นบ่ครับ
ก็รอบมือรุ่นตัวมันบ่ได้บอกเมื่อคืนนี่เนาะ
เอา
เอาเพิ่นสิวางเลยเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกคุ้มเอาซั่น
<laughs> เอา โอ้เริ่มมีความหวังแล้วนี่ครับบาดนี้พระอาจารย์ปู่บอกว่าจะเอามาให้อีกหนึ่งตัวแต่ว่ารอก่อนนิดนึง
พูดแล้วเบิ่งเดี๋ยวส่งสิมันไกลๆเนาะ
พุ่นแล้วเราจะกี่มื้อไหนบ่ฮู้จักอันนี้
ครับ ผมว่าจังไดก็บ่เกิน3 มื้อ
แล้วคือบ่มาเอาเองเนาะซั่นก็สิฮู้จักปานนั้นนะ
เพราะว่า บ่ได้ครับอาจารย์ ปกติปู่มานี่เพิ่นบ่มาให้เกิน3 มื้อจักเทื่อ
เกิดเอ้ยรู้จักว่าบวชอยู่นี่เนาะ
เอ้า ผมก็ติดตามอยู่ตลอดเนาะกับ
ใช่
พ่อสีหูอยู่ดีครับอาจารย์
นั่นน่ะเพิ่นก็ว่าซำนั้นน่ะ
ครับ เราสนั่นพูดกันไปเนาะ
แล้วบ่ล่ะก็เลยว่าเพิ่นเว้าก็เลยว่าคือบ่ให้โลดนะ
ครับ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ คือบ่ให้โลดมื้อนี้นะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าซำนั้นน่ะก็จบ
แต่ว่ามามีคืนนี้นะครับวันพระปูบ่ได้มา
มาสองเที่ยนี่ก็ย่านทั้งสองเที่ยดิ มาแบบคึมๆบ่คือตะกี้ดิ
มาจังสี่แหละครับจังค่อยดี ถ้าปูยิ้มนี่ไงหลัง
ไม่จะมาอยู่
ถ้ามาแบบให้ๆนี่ ถ้ามาลักษณะให้ๆงวดนั่นนี่เร่งไว้ดีๆ
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าซำนั้นล่ะ
ครับผม เอาแต่ จังไหนก็ยังมีความหวังว่าปู
สิมา
จะมาให้อีกอยู่หนึ่งตัวแต่ว่า19ที่ตีไว้เนี่ยปูบ่ได้แย่งหยังแสดงว่าน่าจะตีถูกแล้วล่ะ
จักเพิ่นสิเอามาพาตัวใดแล้วพาตัวกลางมีตัวหน้ามีตัวในมีตัวนอก แต่ว่าหนึ่งเก่ามันดูแล้วจริงๆนะ
ครับ
แต่เพิ่นสิมาให้ทั้งหน้าบ่
ครับ
มีทั้งหลังบ่
ครับ
นั่นล่ะ
โอ้ยอันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับอาจารย์
มันใช่โพด ย้อนกับบ่ถือมันย้อนกับปัญหาพวกนี้แหละ
ไม่ใช่ปัญหา
มันบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แหละ
พระอาจารย์จะตอกย้ำเลยผมยังจุกตั้งเศร้าอยู่
เป็นนั่นแหละมันมีปัญหาบ่ซั่นน่ะ
เดี๋ยวบัดนี้ สิว่านั่นความโลภ ของเจ้าของนี่แหละครับพระอาจารย์ มันก็เลย คิดว่าโอ้ยบ่แม่นดอกบน72นี่บ่เป็นบนดอกพระบ้านนี่มาล่ะ คิดเอาเอง
ดับความมันซึ่งนึง แล้วมันดับตัวนี้กระบวนก็เรื่องล่างตัวนี้มันดับตัวเป็นกระบวนบ่
ครับผู้ดับก็มีนะครับ แต่ว่าบัดนี้ก็จังใดก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน นะครับจังใดก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เอาอีกจังใด
อันที่เว้าอยู่นี่บ่แม่นว่า มันสิ เข้าซั่วนี่มันแค่เขาแค่ความฝันซื่อๆเนาะ มันที่บอกอยู่
อ๋อครับผมก็
มันก็เป็นคือสัวนะเขาบ่ได้ว่าเขาเรียกเขาเย็ดเอาว่าเขามั่นใจคักๆเนาะอันนี้
ครับ บอย FC เป็นเข้าใจอยู่ดอกครับตรงจุดนี้นะ
เขาก็เข้าใจเขาก็มั่นใจได้ว่าผู้เพิ่น มาให้เนาะ
FC เพิ่น
เพิ่นก็บ่ตัวเพิ่นไม่สิตัว
เข้าใจอยู่ดอกครับเพิ่นก็ เพราะว่ามันก็บ่มีอย่างแน่นอนอันนี้ก็
พิจารณาเอาตัว
ครับเพิ่นก็จะพิจารณาอยู่ดอก
แต่ผู้นางเว้าอยู่ก็ยังซุยนะเสีย
<laughs> เอายังไงก็จะรอมื้อละเว้น เดี๋ยวถ้าเกิดได้มื้อได้เว้นแล้วก็จะมาแจ้งเอฟซีอีกรอบหนึ่งเนาะครับอาจารย์เนาะ
ว่าจังซั่นแหละ มันสิแจ้ง ครับ มันสิแจ้ง มันก็บ่แจ้งก็บ่ฮู้เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ กะซั่นก็รบกวนพระอาจารย์เท่านี้แหละครับ
แล้วก็บอกเพิ่นนั่นล่ะ เรื่องผ้าป่านั่นล่ะ
ครับ
จังมื้อใด มื้อใด มื้อใดพระอาจารย์จะเข้ามา
ครับ
เพราะว่าเอฟซีจะได้ฮู้ว่ามื้อใด มื้อใด
ครับ
ให้พระมหากลางป่าโทรมาก่อน
ครับผม
สั่นละ
ครับผม เอากราบลาพระอาจารย์ครับผม
สาธุ สาธุ